เรื่องเกมซ่อนหาในบ้านร้าง ปอนหัวโจกผู้กล้าหาญ มีน สาวช่างสังเกต อาร์ต ผู้ขี้กลัวแต่ติดเพื่อน และน้ำ น้องเล็ก ผู้ร่าเริง สี่เพื่อนซี้ต่างวัยในชุดนักเรียน ตัดสินใจไปท้าความกล้าที่บ้านร้างท้ายซอย อันเลื่องลือเรื่องความเฮี้ยน บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี หลังจากเกิดเหตุฆาตกรรมยกครัวขึ้นภายในบ้าน เมื่อเข้าไปถึง พวกเขาพบกับความมืดสลัว และบรรยากาศอับชื้นที่น่าขนลุก เฟอร์นิเจอร์เก่าๆ คลุมผ้าขาววางเกลื่อนกลาด ปอนเสนอให้เล่นซ่อนหาเพื่อเพิ่มความตื่นเต้น โดยมีกติกาว่าใครถูกจับได้จะต้องเล่าเรื่องผี น้ำอาสาเป็นคนนับคนแรก เสียงหัวเราะสนุกสนานดังลั่นบ้านในตอนแรก แต่ไม่นาน บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อนาฬิกาตายบนผนังเริ่มเดินเองอย่างน่าขนลุก เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังมาจากชั้นบน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ และประตูก็ปิดลงเองอย่างแรง ราวกับมีใครบางคนกำลังเล่นเกมนี้อยู่กับพวกเขาด้วย ความหลอนเริ่มคืบคลานเข้ามา เมื่อน้ำน้องเล็กของกลุ่ม หายตัวตนไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่เธอไปซ่อนตัว ทุกคนพยายามตามหา แต่ก็ไม่พบ แม้จะตะโกนเรียกเท่าไหร่ ก็ไม่มีเสียงตอบรับ โทรศัพท์ของน้ำก็ถูกทิ้งไว้ในห้องนั่งเล่นอย่างน่าสงสัย ไฟฟ้าในบ้านก็เริ่มกระพริบถี่ๆ ก่อนจะดับสนิท ทำให้บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความมืดมิด มีเพียงแสงจากไฟฉายของปอนและโทรศัพท์ของมีนเท่านั้นที่ให้ความสว่าง ด้วยความมืดมิดและความหวาดกลัวที่ถาโถมเข้ามา ปอน มีน และอาร์ตตัดสินใจค้นหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ พวกเขาพบสมุดบันทึกเก่าๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน สมุดบันทึกเผยเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่ง ที่ถูกทอดทิ้งและเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ด้วยความแค้น เธอมีความสุขกับการเล่นเกมซ่อนหา และเมื่อมีคนเข้ามาในบ้าน เธอก็จะชวนพวกเขาเล่นเกมนี้ด้วย เธอไม่ชอบให้ใครขี้โกง หรือเลิกเล่นกลางคัน ทันใดนั้นเอง วิญญาณของเด็กสาวก็เริ่มปรากฏตัวให้เห็นอย่างชัดเจนขึ้นอีก เธอต้องการให้เกมซ่อนหาดำเนินต่อไป และดูเหมือนว่าน้ำอาจถูกพบโดยวิญญาณนั้นแล้ว ปอน มีน และอาร์ตต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจครั้งสำคัญ พวกเขาจะเล่นเกมนี้ต่อไปจนจบ เพื่อหาน้ำให้เจอ หรือจะพยายามหนีออกจากบ้านร้างนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมซ่อนหาอันไม่มีที่สิ้นสุดไปตลอดกาล พวกเขาต้องวิ่งหนีจากวิญญาณที่ไล่ตามอย่างไม่ลดละ